ที่มันไม่ควรจะเป็น ก็เลยคิดว่าเรามานั่งดูว่า วัฒนธรรมตะวันตกที่ดีอย่างหนึ่งก็คือการแสดงความรักทุกๆวัน นะจริงๆตรงนี้สำคัญ ก็ถ้าเราก็เลยมีการทดลองดู ไม่ต้องทดลองกับใครทดลองกับตัวผมก่อนผมเป็นกลุ่ม Baby Boom ซึ่งการแสดงความรักนี้ไม่เคยได้ทำหรอก แต่ก็เลยทดลองทำโอ้มันดีจริง ก็เลยทำการวิจัยจ้างบริษัท research ที่เขากำลังอธิบายกันอยู่นะก็คือว่าจ้างบริษัท research ทำการวิจัยคน51คู่ที่แต่งงานระหว่าง 1-10 ปีมีลูกและไม่มีลูกเนี่ย นะให้แสดงความรักต่อเนื่อง15วันแล้วมาดูผลการแสดงความรักเช่น ตื่นมาก็หอมกันนิดนึงก่อนไปทำงานก็บอกรักกันนิดนึงหรือเวลานอนหรือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแต่งงานไปแล้วเนี่ยก่อนตอนเป็นแฟนกันเดินจูงมือกันนะ พอแต่งงานแล้วตัวใครตัวมันต่างคนต่างเดิน ก็กลับมาเดินจับมือกันใหม่ก็พบว่าตัวเลขออกมาเนี่ย significant มากก็คือปริมาณการ ความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยอย่างเช่น คู่รักบางคู่บอกว่าบางครั้งเนี่ยทะเลาะกันโดยไม่มีเหตุผลเลยนะเหตุผลเล็กนิดเดียวทะเลาะกันละ ก็ลดลงถึง3เท่า ความรู้สึกที่พอหลังแต่งงานกันแล้วความรู้สึกที่เป็นเพื่อนกันเนี่ย ก็รู้สึกลดลงก็รู้สึกว่าเป็นคนรักกันมากขึ้น อันนั้นก็เลยพอผลจากผลการ วิจัยเนี่ยเราก็คิดว่า อ่ะเรามีแคมเปญใหญ่ออกมาแคมเปญนี้เราก็คิดว่า จะให้คนรักกัน นะแสดงความรักกันในตอนเช้านะเราก็คิดว่าคน 500,000 คู่เห็น นะแล้วก็คิดว่าคนประมาณสัก 10% แสดงความรักกันมากขึ้น แล้วก็อีก 10% คือ 5,000 คู่เนี่ยเราสามารถลดปริมาณการหย่าร้างลงปีหนึ่ง 5,000 คู่เราก็คิดว่าโอเคแล้ว เราก็จะทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นแคมเปญแรก เราก็โยนหินถามทางต่อไปเราก็คงจะทำได้ดีกว่านี้ เราก็คิดว่าจะร่วมกับ สมาคมหรือว่าชมรมหรือหน่วยงานของรัฐที่จะรณรงค์อันนี้ซึ่งถ้าเป็นอะไรที่เป็น ลักษณะทำให้ครอบครัว เขาแข็งแรงขึ้นก็ดีคุณลองคิดดูนะว่าคนแต่งงานกันแล้วมีลูกแล้วเนี่ยแล้วหย่าร้างเนี่ยคุณว่าสร้างปัญหาให้สังคมเยอะเหมือนกันนะก็เราก็ เซ็นสัญญากับ BBDO ไป นะมี จะรณรงค์ปีนี้100 ล้านบาท ใช่ไหม ก็นอกจากที่เราจะได้ยอดขายอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งที่เราจะได้ก็คือ เป็นแคมเปญ 3.0 ที่เราคิดว่าเราจะทำอะไรดีๆให้กับสังคมบ้าง
และมีแผนจะวางออกแคมเปญใหม่ออกมาอีกไหม
ใช่ไหม ก็ พอหลังจากตัวนี้ร้อนออกไปก็จะมีหนังเป็นซีรีส์ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดจนครบปี แล้วก็ประเมินผลแล้วปีหน้าเราก็จะทำต่อเนื่อง พวกนี้เป็น 3.0 ที่เราจะต้องทำต่อเนื่องแล้วก็ ต้องตามวัดผลตลอดเวลา ไม่ว่าลูกค้า จะรู้สึกว่าต้องซื้อสินค้าหรือไม่ซื้อสินค้าเราก็ไม่ได้สนใจ เราคิดว่าเราทำอะไรดีๆให้กับสังคมก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะและนี่ก็เป็นสาระดีๆเนาะที่เรานำมาฝากกัน
ค่ะก็ได้รับสาระความรู้กันไปเยอะแยะเลยนะคะอืม
ค่ะสำหรับช่วงหน้าค่ะเป็นช่วง special ดาราแต่เราจะมีธุรกิจของดาราคนไหนมาฝากกันนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
กระหน่ำซัมเมอร์ B1 นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อ 1 ลังแถม B1 มูลค่า 280,000 บาท ซื้อ 3 ลังแถม B1 มูลค่า 940,000 บาท ซื้อ 5 ลังแถม B1 มูลค่า 1,740,000 บาท ซื้อ 15 ลังแถม B1 มูลค่า 6,100,000 บาท ซื้อ 30 ลังแถม B1 มูลค่า 13 ล้านบาท ซื้อ 50 ลังแถม B1 มูลค่า 22 ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Special ดาราค่ะ
ค่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่าแนทก็มีเรื่องราวธุรกิจดารามาฝากกันอีกแล้ว
อ่า
นี่ก็เป็นหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งใช่ไหมคะแนท
ก็ไม่เชิงว่าเขาทำเป็นธุรกิจ อ้อแต่ว่าเป็นเชิงที่แบบว่าอยากแบ่งปันข้อมูลอะไรประมาณนี้
อ๋อ เกี่ยวกับตัวเลขป่ะเอ
ใช่โหราศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขในประเทศไทยของเราก็ยังมีไม่กี่คนนะคะ
อ ค่ะ
มีแต่ว่าอาจจะยังไม่ดังเท่าคนนี้หรือเปล่าที่แบบเราเริ่มรู้จักกันมา
อืม เนาะ
เริ่มรู้หรือยังคะว่าเป็นใคร
คุณแมนป่ะคะ
อ่า
เพราะว่าเคยเห็นเขาในทีวีไงที่
ใช่แล้ว
เขาเคยไปรายการรายการหนึ่งแต่อืม
ค่ะ คุณแมนการินนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็คือคนที่เกิดเลขโหราศาสตร์ โดยการดูเบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะเป็นการแบบดูเลขที่เกี่ยวกับทะเบียนรถ
อืม
หรือว่าจะเป็น
อืม
เลขที่เกี่ยวกับตัวเลขอะไรประมาณนี้สถิติ
ว่าเลขนี้มัน ว่าเลขนี้มันเป็นยังไงดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เข้ากับโหเฮงเราหรือเปล่าเนาะ
ใช่ใช่แล้ว ค่ะนะคะสำหรับหลายคนนะคะคงจะคุ้นชื่อกันดีนะคะสำหรับคุณแมนการิน ก็คือโด่งดังมาจากการประกวดดัชชี่บอยปี 1999 หรือว่าปี
ค่ะ
2542 นั่นเอง ก็คือเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 3 นั่นแหละ ทีนี้เขาบอกว่าจบการศึกษานะคะมาจากปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์ สาขาสถิติ เขาก็นำสาขาสถิติ
อืมก็เกี่ยวกับตัวเลขนี่แหละ
ใช่ที่เขาเรียนมานั่นแหละนะคะมาเรียนรู้ในการที่จะทำโหราศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขขึ้นนะคะเขาบอกว่าการที่เขาเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็เรียนมาทางด้านสถิตินี้เองนะคะทำให้หนุ่มแมนเนี่ยมีความสนใจในการวิเคราะห์ตัวเลข หรือว่าค้นคว้าจึงเก็บการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับสถิตินะคะมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสมาเจอพี่อ้วนพี่ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะประมาณนี้พอคุยกันแล้วเขาบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่แบบคล้ายกัน
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยแบบอย่างเช่นแบบเลขบางเลขที่โหราศาสตร์บอกแบบนี้นะคะกับตัวเลขที่คุณแมนได้สะสมสถิติมาเนี่ยมีคำอธิบายที่คล้ายคลึงกัน บอกเล่าอะไรได้หลายอย่าง
อืม
แต่ตอนนั้นต้นก็ยังไม่เชื่อเต็ม
ค่ะ
100% นะคะว่าต้องทำการศึกษาคือเขาก็ต้องทำการศึกษาแล้วก็ค่อยๆพิสูจน์ต่อไปอย่างตอนนี้ก็ยังคงศึกษาเรื่อยๆนะคะทีนี้เขาบอกว่าตอนแรกที่หนุ่มแมนเนี่ยเริ่มมาดูดวงก็คือไม่มีใครทราบมาก่อนเลยนะว่าเป็นแมนการิน
อืม อืม
จะได้ยินชื่อแบบ
อ๋อ เพราะไม่คิดว่าเนาะดาราของเราจะไปแบบ
ใช่ จะมา
ผันตัวมาเป็น ทำงาน
ค่ะ
ด้านนี้อีกอย่างหนึ่ง
เพราะว่าแบบชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเขารู้จักกันในแบบนามที่ว่าหมอแมนแม่นแม่น
อ๋อคือเป็นอีกนามหนึ่ง
ที่เขาใช้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กที่แบบว่าเริ่มเป็นที่ฮือฮาโด่งดังนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ความลับแตกเพราะว่าอะไรรู้ไหมมีศิลปินท่านหนึ่งมีที่ตนมีโอกาสได้คุยเนี่ยนะคะดูเบอร์โทรศัพท์มือถือให้
อืม
บอกว่าตนบอกว่าเนี่ยเบอร์นี้มีเรื่องของเนื้องอกนะเป็นมะเร็ง
อืมอืม
แล้วก็เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยจึงทำให้แบบว่าเป็นจริงอ่ะเรื่องนี้ก็เลยดังขึ้นมานั่นเอง
ก็เลยดังใช่ไหมคะ
นะคะทำให้ตอนที่ไปออกรายการแฉแต่เช้าเนี่ยคนก็เลยรู้ว่าเนี่ยคือแมนการิน
อ
คนที่ดูเลขโหราศาสตร์นั่นเอง
ืม
นะคะก็โทรเข้ากันมายกใหญ่เลยดารานักแสดงก็สนใจนะคะติดตามโอ้โหแบบว่ามาดูขอดูแบบ คุณหมอดูให้หน่อยว่าเลขนี้ดีไหมเนี่ยจะแบบว่าจะแบบ
เลขมือถือของเราเป็นยังไงเออ
คืออยากโด่งดังอยากแบบว่าเป็นศิลปิน
อืม
อยากมีผลงาน
มีชื่อเสียงดีๆ
ใช่จะทำยังไงต้องใช้เลขไหนดี
มี งานดีๆเข้ามาอะไรอย่างนี้
อย่างนักธุรกิจหรือว่า ก็มาดูนะนักธุรกิจชั้นแนวหน้าหรือว่าจะเป็นดารานักแสดงนะคะอย่างเช่นคุณอ่านภูวนาถหมอก้องสุรวิทย์นั่นเองนะคะเกตวรินทร์แหวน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 ปวริศาแล้วก็แบบว่าซุปตาหลายคนเลยนะ
อืม อืม ก็มาดูดวงกับเขา
คุณอ้ำพัชราภาก็ไปดูมาแล้ว
โอ้ โหเนาะขนาดคุณอ้ำยังต้องไปดูดวงกับคุณแมนเลย
โด่งดังจริงๆนะคะ
อ๋อหอ
ในนี้คุณแมนการินเนี่ยก็บอกว่าตนเนี่ยเป็นแค่นักออกแบบตัวเลขนะคืออาศัยศาสตร์ที่แบบจากสถิติตัวเลขแล้วมาวิเคราะห์เขาเรียกว่าศาสตร์
อืม ค่ะ
methodology ก็คือไม่ใช่เป็นการทำนายดูดวงอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจก็คือเป็นการเอาสถิติที่เขาได้แบบคิดมาวิเคราะห์มากกว่าว่าเลขตรงนี้จะดีนะประมาณนี้คือหลายคนเข้าใจว่ามันเป็นการดูดวงไงการทำนายว่าแบบมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะก็คือเขาบอกว่า
อืม อืม อืม
ศาสตร์ดังกล่าวเนี่ยเรียกว่าเป็นเลขศาสตร์ก็คือเป็นโหราศาสตร์แขนงหนึ่งนั่นเองทีนี้เขาบอกว่าคุณแมนการินก็คือไม่สนใจในเรื่องผลรวมอะไรหรอกตัวเลขก็คือแต่สนใจในตำแหน่งของตัวเลขที่อยู่ในเบอร์นั่นแหละว่าตำแหน่งเนี้ยโอเคไหมก็คือต้องมีการร้อยเรียงที่ถูกต้องแล้วก็ในเบอร์มือถือของคนคนนั้น
อืม ค่ะ อืม
เขาบอกว่าคือเหมือนคุณแม่เนี่ยจะสนใจในเรื่องปัจเจกชนก็คือบุคลิกภาพของคนคนนั้นเช่นต้องการแบบไหนต้องการอยากเป็นคนที่มีบุคลิกแบบไหน
อืม
ก็คือจะได้นำเลขมา
ก็ ถามมาจาก
ร้อยเรียงถูก
คนที่มาดูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะคะเขาบอกว่าตัวเลขมีชีวิตนะเขาค้นพบมาแล้ว
อืม เหรอ
คือความสัมพันธ์ของตัวเลขกับบุคคลนั้นน่ะก็คือแบบไม่ใช่เป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์มือถือ
อ
อะไรอย่างเนี้ยืคือ
ม
สามารถคือออกแบบร้อยเรียงตัวเลขไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถเลขที่บ้านหรือว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรอย่างนี้
อืม
เลขอื่นๆรอบตัวเลยนะคะนั่นเองนะคะเขาบอกว่าเปรียบได้เหมือนกับ ตัวเลขที่เขาแบบว่าเขาวิเคราะห์เนี่ยเปรียบได้กับเหรียญสองด้านมีด้านทั้งดีและไม่ดี
มีทั้งดีและไม่ดีเนาะ
ใช่ก็อยู่ที่การวิเคราะห์กัน
ค่ะ
อย่างแนทเนี่ยเคยดู
อืม
รายการหนึ่งก็มีมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเลขนี้
อ่า ค่ะ
มีเป็นยังไงเราอยากได้เลขนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์มือถือบ้างหรือเปล่าก็ลองดู
อืมหรือว่าเป็นทะเบียนรถอะไรอย่างงี้
ใช่อย่างสมมุติที่คนที่ชอบขับรถเร็วนะคะเขาบอกว่าเลข3กับเลข8เนี่ยจะไม่ดี
ค่ะ หรอ
ถ้ามีเลข3กับเลข8อยู่ในนั้น
อ๋อ
ขับรถเร็วก็จะไม่ดี
ใครที่มี ป้ายทะเบียนรถเลข3กับเลข8 เนาะและยังขับรถเร็วอีกด้วยก็ต้องระวังเนาะ
อืม ใช่ เลขแบบ624 425อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะรับทรัพย์รับบอย
อื
ก็คือได้ทั้งทรัพย์ได้ทั้งแบบ
ม
แฟนหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยดีๆนี่ก็เป็นแบบว่าเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับศาสตร์ดูดวงสถิติเนาะของคุณแมนการินเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
อืมนะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วก็สำหรับช่วงนี้ค่ะเอ้ยสำหรับวันนี้สิอันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วเอ้ยดิฉันเป็นอะไรเบลอๆสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาแล้วค่ะแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
B1 ค่ะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงที่ช่วยให้คุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะแล้วก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับเราสองคนพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV และ TVD ค่ะวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ